เก่าและตึงหมูเนเปงตึงลูกข้าวแดงเขียวคุณดีและไม่อ่อนตึงอันเมจองห่างแต้มเนอ
แม่จังขับเมืองยองเปิ้นมาขับโอนโคตานที่บ้านนำ้หลุกเก่าเมืองพง
เมืองพงบ้านใจตามใจหือลูกน้อยเปิ้นและมีอ่อนกอดแฟงเดี๋ยวยังมีเมหักเมเปงหนึ่งเตียงเล็บเป่า คือว่าเมยังเกี่ยวเล่าเกี่ยวลาเสียงจ้อยโอนสาทีโลยเดี๋ยวเปิ้นเลยมาติดตัวตามสายกินตานและพ่อแม่ ลูกเตะพร้อมพ่อแก้วเปิ้นเลยไปเมอีบาง
นี่อันนี้ในเจ้าภาพมันนะนี่ เจ้าภาพมัน อันนี้ในหมูพ่อแม่แก่นายเฮาเนี่ย หมูพ่อแม่แก่นายของเฮา
พ่อแก้วเปิ้นเลยไปเมอีบางเปิ้นก็บ่กล้าพันใจได้อยู่ในนาดอนเสียมากึกเจียวไหลขึ้นของได้หาแหงของตา จะใส่บ้านบาง
หวัง
ก็อีเกิด ดัง
ได้เตยได้เตยเตยกันเนี่ย
จัดขึ้นกะเลนอเก่าสาขาก็ได้ลูกแรง
เซยเซย เอออ่านอีกอ่ะ
คนนายคนหมอช่วยที่นะคนนายลงนี่
หน้าบาดเดียววันนี้เสมาหาพื้นแผนหางามโลนและอุ่นอ่อนเมืองไทยเสมาหาสะใบบางหาคุณล้นเออวัน เมบางไหลสอนสุขดูคนและหาโมนาตานเสมาแป้งขึ้นเบินงามอ่อนดังดีเลยโยกออกมาบอกพี่น้องคุณฮัสแป้งขึ้นอันภาษาลังงามเจ็บตามกันความหอกำได้โยกออกไหลบอกพี่น้องแป้งถึงรอดเงินใบ ที่ถึงสะใบบางโคตานพร้อมหามาและชูยัง บ่ออ่างพร้อมและจองก็ปู มีตังเงินและสาใบบางมีตึงขามิดเสียงคอของคอเดินได้เอาใส่ บ่ให้เขาใส่ไว้และถึงโหด
นี่อันนี้ในปอจังขับเฮานะ
เจ้าเดินใจ ก็ได้คือดำ หน้ารักเด้อวันนี้มีหลายอันพร้อม ก็ตึงทำในบ้านสุดไหลปิ้นเก่าได้หลายผู้หลายยาอัน มาหาตึงกับปรุมาของตั้งบนตุนดอกมายกออกไหลตั้งซ้ำและถึงแบบของโลกก็บอกให้มาบุญความเป็นโมเดตาเดเลยนั่งคอยคำหาใส่สิ่งตึงซ้ำและตึงดอกนี้ก็เกี่ยวก็มีที่การซุ้มตึง บอกเมื่อวันโคตรเขาลอนเดียวที่ยันเฮโคตานที่เอาไปที่วัดลาสถานลงนั้นเจ้าสะปันอยู่ทุนตานนังแทน
ตอกกอกเซยเซย กำขับลือเฮานี่เสื้อจำบ่น่ะพอแอ
หน้าบาดเดียววันนี้จำนั่นโปเลเมเจมาเหยาดนำและโตแผ่นโคลานีพ่อนางตุนนี้มาสือเอาไม้แก้มไปสวนหมูมันแคมปันปอแสนเนียนแก้วและไปปอตุนตายกันมาโคตานมีปินลงในลายไปหลอดจามเจ้าขอสนปินง่ายเสียต่อเด้อวันกันมาโคตานมีปินลงในลายไปหลอดจามขายปินแผงเสือเลขากันมาโคตาและไปหลอดจามดาขอสนปินบุญกันว่าพอได้เอาโตเววุ่นไว้เมืองผีลำบาก
มาเหยเดี๋ยว
กันว่าพอพอได้เบาตกจากหวยเมืองนั้น
กินเหล้าแดงไอ้ก็กัน
ก็ขออือทำอานิสงส์เพศผียาเข้าไปกำไปปอและพ้นจากสงสารกันว่าพอได้ไปอึดอาหารและบ่มียังเขาขอทำอานิสงส์ส่งเขาและไปรอดส่งปันกินกันว่าพอแสนเนี่ยตายไปปินเซ็กสีตินสองตินไหลเวหุ่นลำบากขอทำมหาวิบากเขาช่วยกำไปปอปุ่นจากกลางพัน
เซยเซย
หน้าบาดเดียววันนี้จะมาโปรเดไปเวลสู่ศาลางามและดังใหญ่สายุปีบานเขาอยู่ไว้ตีหันและปินหมู ปินนาจู กันเขามาทำหาและว่าบุญโตจาพอเขามาค้านาจ่าโปเนอและเขาเอาปันไป เขาทำดีสุธิยาและไปไวไว ขึ้นความไปสอนจีบอกเด่นยอดเขาทำเดี๋ยวพี่เอ้ยวันกันมาโปเสียนเนี่ยไปลุงหลุยหุนตั้งในบ่ตองเขาทำหุนตั้งนี่ปานเขาไปกำจีบอกหุนหน้าตางกันมาโปเลเตียวต่างไปอิดผิวโหใจผิวริ้วริ้วของตั้งมนและไว้ตีเขาทำนาบุญเขาตีไหลรีบเป่าปันปอลืมกิน